เดี๋ยวแชร์ก่อน หวาน จน น้ำตาลเรียกแม่ จริงๆนะ ไปก็เข้าไม่ได้
ไม่เห็นอ๋อไม่เห็น
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดใช่ไหม
ต้องหามือถือ หรือก็ตั้งต้องเห็นด้านหน้า ต้องให้เขาถือให้ต้องเป็นกล้องพิยุทธนั่นแหละ ต้องเป็นกล้องพิยุทธกล้องพี่ไม่ได้ เดี๋ยวแล้วมัน ภาพมันไม่ได้ด้วย มันเห็นตรงนี้ไง
อ๋อ
แล้วมองไม่เห็นหน้าตัวเอง <laughs> เอ้า เป็นไรนี่ แชร์แล้ว สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ คุณพนาพิมพ์ ทำไมมันมัวมัวทำไมมันขมุกขมัว เชื่อมต่อใหม่ เชื่อมต่อแล้วมัวมัวขมุกขมัว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ต้อง นี่นะคะ อยากจะคุยอย่างนี้เลยนะคะใครกินอินทผลัมนะคะที่จะให้อร่อยตอนนี้เลยค่ะ นะแล้วสวนบ้านบุ่งเนี่ยเราเป็นการทดสอบปุ๋ยเมื่อกี้ถามกับลูกน้องว่าเฮ้ยทำไมมันขนาดนี้ เนี่ยนะคะน้ำตาลขึ้นนะคะเนี่ยไม่ใช่เน่านะเนี่ยรูทับนะคะรูทับแล้วเนี่ยดูนะคะ ดูนะคะดูสีมันนะคะแล้วก็ดูลายมันนะคะ อยากจะให้เห็นลายจังเลยหวานมาก เนื้อฉ่ำแล้วเม็ดเนี่ยดำปึ๊ดเลย นะคะ หวานชนิดที่ว่าทั้งหวานทั้งกรอบเคี้ยวเข้าไปเลยค่ะน้ำเป็นน้ำตาลเลยอะ น้ำตาลแบบจัดๆเลยนะคะเนี่ยอย่าเชื่ออีทนะคะ ต้องทดลองเอง กิโลละ500 แถมน้ำพริกอินทผลัมด้วย1กระปุก ใครที่ยังไม่ได้ชิม อินทผลัม จากสวนเอ็ดวูด คุณจะไม่มีทางรู้ว่าความหวาน จนฝันถึงเป็นยังไง กล้าท้าเลยนะคะ กล้ามาวัดแข่งกันเลยแล้วมาชิมดู รสชาติกลมกล่อมด้วยนะคะสูตรปุ๋ย เราทดลองปีนี้ยิ่งหนักนะคะลองมาดูนะคะขนาดลูกก็ใหญ่ไม่ได้แต่งนะ เนี่ย ชนิดที่ลายแบบนี้นะ เนี่ยลายแบบนี้เลย หวานมากลูกนี้นะ นะลูกนี้นะ ลูกนี้นะคะ ฉ่ำ เดี๋ยวเราไม่เอาเครื่องวัดมา หวานจัดชนิดแบบ หวานจริงๆ กินไปกี่โลเนี่ย <laughs> เสียมารยาทกินโชว์ ดูนะคะ เราไม่ได้แต่งนะ เราไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งนะ แต่ถ้าอย่างนี้ หวานจะหวานน้อย แต่ก็หวานมากเหมือนกัน นะคะ แต่ความหวาน จะสู้แบบลูกลายไม่ได้แบบลายนี่หวานจัดจริงๆ ต้องได้ชิม ต้องได้ชิม แตกลายงาแบบนี้ คุณจะไม่ผิดหวัง รู้ทับ นี่คือน้ำตาลแล้วนะคะ ยิ่งแตกลายงาอย่างนี้คุณจะไม่ผิดหวัง หวานอร่อยมากดู เห็นไหมคะ เลี่ยมแผลบๆๆเนี่ยน้ำตาลนะคะเนี่ยที่หดเนี่ยเปียกเนี่ยน้ำตาลนะคะ เหนียวหนึบเลยนะคะ เป็นน้ำตาล นะคะ เป็นน้ำตาลเลย หวานแบบ เกินบรรยายเลยอะพี่ยุทธ หวานจริงๆ แต่ละคำที่กัดลงไปเนี่ยแสบคอเลย หวาน คนที่ไม่ชอบหวานเท่าไหร่เนี่ยคิดหนักหน่อย สั่งได้นะคะ ใครสนใจสั่งได้ ปุ๋ยปีนี้ เป็นที่น่าพอใจ หวานแสบคอ
เมื่อวานมีคนบอกหวานขึ้นตาวันนี้หวานแสบคอ
หวานแสบคอ กินได้ไม่เยอะนะคะ คุ้ม คุ้มคุ้มมากๆ นี่เราจะมีความหวานอีกแบบหนึ่งนะคะ คือเราจะทำ โอ้โห ไม่อยากขายเลยอะ
นั่นแหละครับ
เก็บไปกินเองทั้งหมด <laughs> เป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมาก
แล้วปีนี้
ไม่อยากขายเลย เก็บไว้กินเองหมดเลย
บ้านบุ่งแบบดูอะไรเงี้ยนะหยุดแบบ แห้งลงให้เห็นเลยอะครับ หวานแล้วแห้งลงให้เห็นเลย
อืม ไหนฮะ
ดูต้นมัน
มา น้ำตาลออกเยอะ
นี่ไงจะเก็บไว้ให้คุณอีทไลฟ์สดนะ อันนี้คือรูทับจริงๆไปดูข้างนอกดูครับ
เนี่ยรู้ทับ น้ำตาลออกหมดแล้วนะคะเนี่ย อบเราไว้กินนะคะ เราอบแห้งไว้กินอร่อยมาก ทำน้ำเชื่อม
ขนาดไม่เชื่อมนะ
ปีหน้าเก็บรูฉับให้ทัน เก็บรูฉับไม่ทันนะคะเก็บเป็นน้ำเชื่อมเก็บไม่ทันนะ คือคนคัดเนี่ยเขาต้องเข้าใจคัดด้วย
มันใกล้กันกับระหว่างเน่ากับรูทับเขาโยนทิ้งทันทีเลย
ระหว่างเน่ากับรูทับลูกน้องไม่เข้าใจ หาว่าเน่าเฮ้ยมันไม่ได้เน่านะเนี่ยมันเป็นรูทับ
โยนปั๊บเลย
เห็นมันดำปุ๊บยาใช่ไหมเนี่ยของดี หาหวานกว่านี้ไม่มีแล้วเนี่ย เอาไปทำน้ำจิ้มน้ำเชื่อมนะคะ ไม่ได้เสียนะคะมันไม่ได้เสีย มันเป็นรูแท็บนะคะอย่างเงี้ยกัดกินเปล่าๆไม่ได้เลย
ต้องหาโอ่งอยู่ใกล้ๆครับ แก้วน้ำไม่พอต้องใช้โอ่ง แสบคอ
แสบคอ
ต้องโอ่งเอา
แต่อย่างเงี้ยไม่ได้เลยเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ยอย่างนี้หวานจัดเลยเนี่ย คือน้ำมันระบายออกนะคะ พอมันแตกลายเนี่ยบางคนน่ะ ไม่เข้าใจ คิดว่ามันเสียจะให้มันคงคุณภาพเลยคุณดูนะคะ ลูกที่มันเป้งๆอยู่ก็คือมันยังไม่ขึ้นน้ำตาลถ้ามันขึ้นน้ำตาลแล้วเนี่ยมันต้องแตกนะคะแตกลายงาเนี่ยมันแตกลายงามันก็จะระบายน้ำออกนะคะไอ้ที่ออกไม่ได้เนี่ยระบายน้ำออกนะคะไอ้ที่มันออกไม่ได้นี้ก็คือ น้ำตาลนะคะน้ำตาลมันก็ยังอยู่แต่น้ำนี่ออกหมดแล้วมันต้องลายๆอย่างนี้นะคะถ้าลายๆอย่างเงี้ยไม่ผิดหวังเลยอะนะคะไม่ผิดหวัง หวานจริงๆนะ
จับนี้
ถ้าไปซื้ออินทผลัม
จับนี้
แล้วคุณเห็นผลเกลี้ยงๆ นี่อย่างนี้นะคะคุณเห็นผลเกลี้ยงๆเนียนกิ๊กเนี่ยมาท้าได้เลย ท้าได้เลยกัดไปฝาดแน่นอน แต่ถ้ามันแตกลายแบบนี้เนี่ยแตกลายแบบนี้เลยนะคะ คุณจะเอาน้ำตาลเท่าไหร่อ่ะคุณจะเอาน้ำตาลกลีบริกเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น คนที่คุณไปซื้อนะคะ ในช่อเดียวกันเห็นไหมคะเนี่ยมันก็มีสุกมีไม่สุกแล้วผิวเนียนๆถ้าผิวเนียนๆเนี่ยดูได้เลยอันนี้จะฝาดแต่ไอ้ฝั่งตรงข้ามนี้จะหวานเพราะลายออกแล้ว นะคะออกลายมาเลยนะคะ ออกลายให้เห็น เนี่ยดูดิ ถ้ามันเป็นลายขึ้นอย่างเงี้ยมันจะหวานอันเนี้ย เขียวๆเนี่ยนะคะ เนี่ยออกถ้าเขียวๆแตกลายแล้วเหี่ยวด้วยอันนั้นน้ำตาลชัดๆน้ำตาลขึ้นเลยละค่ะสียังไม่เปลี่ยนอันเนี้ยเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะตัวนี้น้ำตาลหวานเจี๊ยบเลยเอามาผ่านได้ลองชิมวัดน้ำตาลกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อนะคะต้องดูนะคะ คุณจะกินอินทผลัมให้อร่อยคุณต้องรู้ นะคะ คุณต้องรู้ว่า อินทผลัมที่สุก อินทผลัมที่มันหวานแล้วพร้อมที่จะกินแล้วเนี่ย สภาพของมันเป็นยังไงนะคะ ยังไม่ชอบกินคั่วมันนะ คั่วมันหัวจุกมันนี่ไม่กินนะ เดี๋ยว แสง ได้อยู่ เห็นไหมคะเนี่ยถึงจะเขียวนะคะแต่ถ้าแตกลาย อย่างเงี้ยคือน้ำในตัวของเขานะออกแล้วนะคะเหลือแต่น้ำตาลมันไปไม่ได้นะคะออกไม่ได้มันระเหยไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยหวานมากจะหวานมากๆแต่ถ้าเขียวแบบนี้ไม่ลายฝาดนะคะนี่ ช่อเดียวกันนี่แหละนะคะเนี่ย ไอ้ลูกเนี้ย ลูกนี้นะคะลูกนี้ฝาดชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ลูกนี้หวานชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ทั้งอันนี้เส้นเดียวกันเนี่ยเส้นเดียวกันแต่น้ำตาลมันไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่สองลูกนี้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ย พอน้ำตาลขึ้นเยอะๆถ้ามันดูดน้ำเข้ามากระทุ้งนะคะแตก อันนี้เห็นไหมคะตัวนี้ แสงมุมแสง ได้แล้ว ดูในนั้นมืดแต่ในกล้องหนูมันจะสว่างเห็นไหมคะเนี่ยน้ำตาลขึ้นแล้วรูแถบขึ้นนะคะเนี่ยเหี่ยวๆอย่างเงี้ยคือน้ำมันระเหยออกแล้วนะคะเหลือแต่น้ำตาลมันไปไม่ได้สองลูกนี้หนึ่งลูกนี้แล้วก็ลูกนี้นะคะจะหวานจัดแต่ลูกนี้ อันนี้ก็ไม่ฝาดนะเนี่ยลายแตกลายแล้วเนี่ยจะไม่ฝาด นะช่อนี้คือไม่มีฝาดไม่มีฝาดถ้าแตกลายแล้วเนี่ยไม่มีฝาด นะคะรับประกันได้เลยกินดูนะคะกินดูทุกเม็ดดูหลักฐานนะคะเนี่ย <laughs> หลักฐาน <laughs> ในแต่ละวันชิมดูต่างลูกต่างอันกัน ไหนพี่ยุทธ เนี่ยเอาลองดู ลองความหวานในวัดระเบิดเถิดเทิงประหลอดแตก เนี่ยช่ำ หวานไหม
แสบคอ
แสบคอเลย น้ำตาลเลยใช่ไหม นะครับ พี่แบงเอามาให้ดู เห็นไหมคะเนี่ยน้ำตาลมันขึ้นแล้วถ้าสิงหาแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะท้ายสุดเนี่ยไอ้ข้างบนสุดมันน่าจะสุกนะนี่สายเดียวกันนะ ข้างบนสุดน่าจะสุกนะแต่ไม่สุกเท่าอันท้ายสุดเห็นไหมคะท้ายสุดจะสุกก่อนเนี่ยแตกด้วยระบายนะระบายออกเพราะฉะนั้นในหนึ่งสายเนี่ยมันก็เหมือนกับหนึ่งชีวิตนะคะเนี่ยหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดนี่ก็คือหนึ่งสายพันธุ์นะคะเพราะฉะนั้นเม็ดไหนสายพันธุ์ไหนมันดูดน้ำจากท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยใครดูดได้มากกว่าแย่งชิงนะคะและไอตัวท้ายสุดอยู่ท้ายเพื่อนแท้ๆแต่ดูดได้เยอะกว่าเห็นไหมคะเนี่ย มันผ่านในพวกนี้มาได้ยังไงไอเม็ดพวกนี้ไอเม็ดพวกนี้เม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้ แล้วก็เม็ดนี้มันหลับเหรอมันถึงให้ไอเม็ดนี้ดูดไปก็ <laughs> มันอยู่ท้ายเพื่อนไม่อยู่ปลายสายเนี่ยแต่มันดูดได้เยอะกว่าโดยเฉพาะมันสุกก่อนมันแก่ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนึ่งเมล็ดคือหนึ่งสายพันธุ์ลักษณะพันธุกรรมจะแตกต่างกันออกไปนะคะดูนะคะเนี่ยลักษณะพันธุกรรมแตกต่างกันออกไปอันนี้หวานไอเนี้ยอยู่ท้ายโอเคดูดน้ำไม่ทันเพื่อนไอเนี้ยอยู่หัวได้กินก่อนก็โอเคมันควรจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ลักษณะพิเศษคือไอเนี้ยอยู่ท้ายเพื่อนแต่กูสุกก่อนอะ <laughs> สุกก่อนดูดได้เร็วกว่า
แต่นี้เพิ่งไม่กล้าบินใกล้
นะคะ
ขึ้นแท้
โอ้ สองจันนั้นแบบ สองจันนี้แทบไม่อยากขายเลยหวานมากเลยอร่อย หวานแบบอร่อยแล้วรสชาติหวานแบบหวานออกมีเค็มปลาแรมปลาแรมด้วยขี้ไก่อ่ะ ใส่ขี้ไก่อ่ะเนี่ยนะคะ ถ้าอยากให้หวานกลมกล่อมนะคะสูตรปุ๋ยนะคะนู่นกองไว้นู่นอ่ะ เห็นไหมคะนู่น ปุ๋ยนะคะปุ๋ยถ้าคุณอยากจะให้หวานคุณต้องอัดแต่วันนี้นะคะสิ้นเดือนกันยาปุ๊บนะคะกันยาตุลากันยานี่คือคุณตกแต่งสวนจัดช่อนะคะสิงหาหมดสิงหากันยาคุณต้องแต่งช่อแล้วนะคะกันยาตุลานะคะตุลาคุณต้องเริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว ตุลาต้องอัดปุ๋ยแล้วนะคะตุลาพฤศจิกาธันวาบางสวนเริ่มแทงจันทร์แล้วนะคะ เห็นไหมคะเราได้พักไหมไม่ได้พัก ตัดช่อเจ็ดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยธันวาเริ่มแทงจันทร์มกราก็จะต้องเริ่มผสมเกสรกันแล้วนะคะมกรากุมภามีนาเริ่มผสมเกสรนะคะเมษาพฤษภาเมษาพฤษภามิถุนาก็จะได้ขายกันอีกแล้วปีหนึ่งเวียนมาเร็วมากทำงานแทบไม่ทันนะคะบางคนออกปีละ2 ครั้งโอ้โหออกปีละครั้งก็ทำงานไม่ทันแล้วครับ อย่าออกปีละ2 ครั้งเถอะครับ นี่ อย่างเงี้ยแตกลาย แตกลายก็ยังนะคะยังสีแดงนี่บ้านบุ่งทั้งหมดนะคะบ้านบุ่งทั้งหมดเนี่ยลูกบ้านบุ่งมีแต่ใหญ่ๆมีแต่ช่ำๆช่ำๆไอ้ประเภทส่งเหลืองเขียวไปให้ลูกค้านี่ไม่ค่อยไม่ส่งนะคะไม่ส่ง ของพี่จงให้ลูกน้องส่งไป ให้ลูกน้องส่งไปให้เดี๋ยวแก้ตัว แก้ตัวนะคะคนที่ส่งไปให้อีก เดี๋ยวอีกเข้าไปกรุงเทพ แก้ตัวใหม่ เพราะยังสุกไม่เต็มที่นะ เนี่ย ฉ่ำขนาดนี้นะคะ นี่คือสุกฉ่ำมากหวานเจี๊ยบเลย ไม่ได้เสียนะคะไม่ได้เสียผิวมันเป็นอย่างนี้คือน้ำมันระเหยออกหมดแล้วมันเหลือแต่น้ำตาลนะคะเนี่ยถ้าแบบนี้คือน้ำตาลนะ แบบนี้คือน้ำตาล น้ำตาลเปียกเลยนะคะเนี่ยแล้วน้ำตาลจากช่ออื่นอย่างเม็ดเนี้ยเป็นน้ำตาลนะคะถ้าไม่เอาออกปุ๊บมันก็จะไหลลาด ทำให้คนอื่นเขาเสียหาย นะคะเนี่ยต้องเอาออกเนี่ย มันดูแล
ต้องหาคำตอบใหม่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนบอกว่าหวานเกินทำยังไงมันจะไม่เกินครับ
หวานเกิน หวานเกินถ้าไม่อยากให้หวานเกินก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย <laughs> ใส่ปุ๋ยแล้วหวาน
ลูกค้าบอกว่าหวานเกินเลยอ่ะ
มันหวานเกิน
ได้ยินกับหวานทะลุตาที่สองคำนั่นเลย
หวานออกตาเนี่ย
เมื่อวานออกตา
มี13คนดูมี4คนกดไลค์ให้ ที่เหลือไม่ยอมกดไลค์ให้เราเลยอ่ะ
ช่วงทานข้าวกันนะครับช่วงนี้
วันนี้ยังไม่กินข้าวเลย ข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน
คนที่ดูก็เลยไม่มีมือกดครับ
มากินข้าวอยู่ไม่ยอมกดไลค์ให้เรา14คนกดละ8หวังว่า กดด้วยหัวใจนะ อย่ากดเพราะประชดนะ <laughs> ทักทายคุยกันหน่อยค่ะ15ท่านกดไลค์ให้9ท่านแล้วขอบพระคุณค่ะ นับนะคะ มาแล้วอ่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันหน่อย ดูกันอยู่ก็กดไลค์ให้หน่อย อยากจะส่งไปให้ชิมจังเลยอ่ะ ใครจะยอมเสีย ใครจะยอมเสียค่าส่ง อ่ะ ยอมเสียค่าส่งมา แล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้ชิม กดไลค์หน่อยดิจะส่งไปให้ชิมอ่ะ กดไลค์เยอะๆเดี๋ยวนี้เขาหืดกระหายยอดไลค์กัน <laughs> ยอดไลค์มีค่า แปลงยอดไลค์เป็นตังค์ <laughs>
ตรงกันเหรอ
ส่งยายจันไป ถ้ามากทม ติดต้นพันธุ์มาด้วย2กระถางนะครับเอากระถางใหญ่ใช่ไหมกระถางละ30,000ใช่ไหมเอาให้ชัดนะพี่มันมีหลายกระถาง บอกนิดนึงนะคะสั่งสินค้า สั่งต้นสั่งอะไรเนี่ยนะคะขอให้สั่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ สั่งทางโทรศัพท์ วางสายปุ๊บลืมค่ะ แล้วก็หาเบอร์ท่านไม่เจอด้วย โอ้วันนี้ได้ไลค์เยอะเนี่ย ดู18คนน่ะกดไลค์ตั้ง12ปกติดู30ท่านนะคะกดไลค์2คน <laughs> วันนี้ได้12อ่ะขอบคุณนะคะ มันต้องคนดู15กดไลค์15ดิ แสดงว่าอีกคนนึงยังไม่เสถียรกดไม่ได้บางคนก็เข้าไม่ได้นะพอจะกดไลค์ทีมันบอกว่าต้องลงทะเบียนซะก่อนไม่ให้กดไลค์อีกอะ ใช่ไหม ไม่ให้กดไลค์ไม่ให้คอมเมนต์ กระถางเล็กกระถางเล็กไม่มีค่ะพี่สุรพลพี่สุพล คนครอง ไม่มีนะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ